ติดไปเลยอย่าแต่ไว้ลงใส่อดตายเลยแต่ลงนั้นอืม นั่นแหละ แล้วไปอยู่กันตั้งตาย <laughs> ไปอยู่ตั้งแต่วันแรกของงาน เออไอ้ดีงานเขาไล่ไล่วันเลยอันนั้น ไม่เนี่ยมาช่วงสามเดือนที่แล้วที่อำเภอร้อนปีบุญบ้านเคยอ่ะ อ๋อบ้านนายกอบจวิทูลเดชเดโชเออพอแค่ตายกูตาย จัดงานแกอำเภอร้อนปีบุญเดือนเลือ กูต้องคนบ่าวเทงไปอยู่เดือนเลือ นั่งกินกินข้าวเอิดขึ้นเลยบ่าวเทงออกเข้ามันหัวอันนะ แม่มึง แต่ตั้งอันนี้พออยู่คืนที่ที่ห้าคืนนั้นเขาขี้การนี่แข่งหัว เขาขี้การนี่ยิงหัวได้กินแกงส้มลม แกงไรแกงส้มลม แกงส้มลมกับเครื่องใน ปอดบังซ้ายตับ กันนี่ตามพระราชบัญญัติฉบับไม่ก็ว่าพุงหัวห้ามทำ ปั่นเปลือเลยแผลแผล ทำเปลือยร้อย แกงเทใส่เปล่าแล้วถอดหัวข้าวัยรุ่น หัวข้าได้วัยรุ่นหัวข้าอ่อนนั่นแหละอ๋อ มันไม่เทียดควัน ถ้าหัวข้าชราภาพมันเทียดควัน คิดว่าแกงกันมันปรุงกลักกลักกลักอยู่ในถา อันนั้นควันใบกรูดโรยบนแล้วหอมจากกรุงเทพไปถึงคอน หอมเรือตักใส่ถุงไปเลยอ๋อ ไปอ่านชอบต้องเอาแกง นั่นแหละแต่อีกอย่างหนึ่งลาวใช่ไหม ถ้าสมมติเราเดินเดินนี่ ได้ยินเสียงเครื่องไฟเครื่องไฟก็เปิดเพลง เพลงที่เปิดนั้นควังรู้ว่างานไร อันนั้นถ้าสมมติว่าเพลงอ่าเขาเลี้ยงสมควรข้าวก็ข้าวไปถ้าไม่สมควรข้าวบ้าน ถ้าเขาเปิดเพลงว่า ยี่สิบเอ็ดมิถุนาตามสัญญาครั้งก่อนข้าวไปเลย อ่านไรอ่านบวช ได้กินแมน แต่ถ้าเขาเปิดว่าควอดีควอดีโคดีควายเดี๋ยวก่อน ห่านเลยอันนั้นก็เลี้ยงตรงฐานอ้าว เลี้ยงตรงฐานนะแกงวัวไหมแกงวัวแล้วเวลาเมาชัดกันวัวพัน แม่มกูเขือกสู้หน้ากูแล้วเออ อีกอย่างหนึ่งแล้วถ้าได้ยินเสียงเครื่องไฟดังสูงสูงอันนั้นไม่ควรแหวป้านเลย อันนั้นนานเลยอันนั้นหอกระจายข้าวโอ้จริง <laughs> หอกระจายข้าวนี้ก็มีไว้ในหมู่บ้านในตำบล สถานที่ชนบท ห่างไกลจากความเจริญ โดยเฉพาะชาวสวนยางใช่ไหมก็ต้องมีหอกระจายข้าว เพราะเวลาควางข้าวของชาวสวนยางน้อย บางที่ป่านนี้ลงตัดยางเนาะต่อปลูกวันเทียงเนาะข้าวแป้นข้าวไรเท็ดต่อเท็ดเหลือง อันนี้ข้าวก็มักจะต้องตั้งแต่ที่หกถึงที่เจ็ดว่าเช้า เลยทางราชการบ้านผู้ใหญ่บ้านกำนันอาสภาตำบล เขาจะตรงลำโพงไว้ทุ่งทุ่งเป็นหอกระจายข้าว อันนี้เพื่อประกาศข้าวให้พี่น้องชาวสวนยางได้ควัง เราก็ได้รู้ข้าวพร้อมเพื่อน ไม่เอิ้นเนี่ยจะไม่หัน เรารู้ข้าวพร้อมเพื่อนข้าวต่างประเทศ ที่ประเทศนู้นเองประเทศได้ก็ประเทศไทยรัฐนั้น ซอยที่คนไทยกันจัง เมืองจอดบูดนั้น ก็ตายเรือเขาเขาขับตึกไปชนเครื่องบินเถงเออ ขับไปเลยก็ขับตึกแม่มือ ขับเครื่องบินชนตึกเอออันนะ ขับตึกไปชนเครื่องบินวะคนตายกันลุย อืมซึ่งอันนี้รัฐบาลของทักษิณที่ป้านมัน ชาติเวทนาถ้าทำไม่ถูกมั่งลำปลื้อ คนเอิ้นไม่รู้ก็เถงเออกูถ้าเป็นทักษิณแหละกูอยู่ไอ้เหมือนเทวดาเทวดาเรือ มีเอิ้นมีตอกมากไม้กายกอง มันแหละ มีเอิ้นมีตังมากมายกายกองปานนี้ต้องควรอยู่เหมือนเทวดาไม่จอไม่โกงไม่กินไม่ทำไรทั้งหมดอ่ามีหน้าที่อย่างเดียวคือพัฒนาประเทศชาติช่วยเหลือประชาชนในทางที่ถูกต้องอ่าเข้าใจไหม อย่าไปทำความเดือดร้อนนะครับสังคมทำความเดือดร้อนนะครับใครๆอย่าไปตีตนเสมอฐานได้ทั้งหมดเป็นนายกที่สมบูรณ์แบบ ค่อยๆมั่งที่ไม่นับถือล่ะเออ อันนี้เป็นนายกแต่เราเรียกเลี้ยงป่าที่ว่าดอ เออ แล้วคำที่ครอบอ่ะ แล้วก็ในในบ้านในเมืองใกล้ดำใกล้หมดนะวันมันใกล้แต่ถีกนะฮะ ทำไปได้ เออ ราคาน้ำมันเห็นไหมราคาน้ำมันนะถ้าช่วยพยุงกันมั่งพรือ ไม่เอิ้นมีทางแล้วก็ช่วยช่วยให้ชาวบ้านอย่าเดือดร้อนแรง อันนี้พยุงราคาน้ำมันก็ช่วยช่วยชาวบ้านโดยเฉพาะพวกเกษตรอ่า พอเกษตรกรเกษตรกรรมล้วนแล้วแต่ต้องใช้มันอ่า นี่ถ้าว่ารัฐบาลชุดทักษิณทำให้มันลดนี่ ทำให้มันลงนี่ประชาชนยอมรับกันมั้ง ถ้าถ้ารัฐบาลทำให้มันลงไม่ได้พวกข้ากูเอา มึงไปไหนเลยกูไปไหนเหนื่อยเนี่ยเอา <coughs> แล้วมึงทำเพื่อให้มันลงเหรอ เวลาปลูกยกลองก็ในทุ่งไอ้เลย ปลูกแค่ไหนในไรหน้าท้วนผสม ปลูกเพื่อให้มันลงอ่ะ ยกลองก็ในทุ่งเอายันมันปักวายปักวายพอยันมันแค่กระเท้ายันตุ่มแล้วกุดอ่ะ เห็นไหมเมื่อหัวเต่าแข็งอ๋อ ไอ้นั่นมันล่าเสื้อคอเบอร์ ไอ้ที่กูแรงกันมันมันโซล่ามึงแรงมันล่า ช่วยบอกนายว่ามึงมั่งไอ้ตาเจ๊ง โทรกันแล้วเนอะไอ้นู่นนุ่ยแรงมันโซล่ามึงแรงมันล่า กันล่ากันแล้วนั่นนั่นคอยโซขึ้นเองอ่ะ ไม่ลอยโซขึ้นพรื้ มันโซล่าของกวนมันใช่รถของมึงมันล่าก็ไม่ใช่รถ ถ้าบังเอิญก็ปลูกกำเภอเชียนต้องการนี่มาค่ายลาดว่าอิฐทางช่องรอยชอบปานก็เดินทื่อหมายเปรต ใช่รถแพ้เอา คือมันโซล่าของกวนเป็นลิตรของมึงมันล่าก็ไม่เป็นลิตรเอาอีแม่บ้านมึงแกงถังเปลือกเอา เอ่อท่าน ท่านประธานสภาครับ ท่านประธานสภาอุเทงรองจากประธานอุทัย ผมซ้อซ้อนู่นุยก็ประท้วงครับ เนื่องจากว่าซ้อซ้อเนยอภิปรายพาดพิงผมครับ อ่าท่านสสหนูนุ้ยครับเอามือลงครับ อ่าพูดจาในสภาทรงเกียรติต้องพูดภาษากลางนะครับ ครับผมสสหนูนุ้ย พรรคไหนครับ พรรควัด อ๋อ อ่ามีปัญหาอะไรไม่ทราบครับ คือผมขอประท้วงสสเนยครับ สสเนยผิดอะไรไม่ทราบ ผิดข้อบังคับข้อหกสิบเอ็ดวรรคที่สองบรรทัดที่แปด อภิปรายพาดพิงครับ เอาอะไรพาดพิงอะไรครับ เอาหัวมันหลาพาดพิงมันโซล่าผมครับ ผมขอความกรุณาให้ท่านประธานสภาให้สสเนยถอนมันหลาเดี๋ยวนี้ ประธานสภาฟังแล้วสสเนยผิดจริง สสเนยถอนมันหลาเดี๋ยวนี้ ผมไม่ถอน อ้าวอ้าวอ้าว อย่าดื้อต้องถอน ไม่ถอน ทำไมไม่ถอน เพราะมันยังไม่ลงหัวโอ้ แหม่มหน้าบากูเลย ตายโร่งมัน <laughs> ไอ้ถึง ซอยอ่ะ นู่ใครมา น้อย นู่ข้างหลังมึงนู่ น้อยอ่ะโอ้โห อีลำเผาไอ้เมียท้องมาเลยที่หันละเดือดร้อนเร็ว กว่าป้าวันนี้เรื่องทำหานั้นเลย กัดเออมายืนข้างหลังก่อนนะ งอกำลังนั่งสนทนาเพื่อเหตุผล เรากำลังนั่งสนทนาเหตุผลเดี๋ยวหน้าบนลำเปาเจ้า เข้ามา เราตะวัดเปรียงทำไมก็ไม่ลงหน้าเป็นขี้ข้าอย่างขี้ครัน ไอ้โม่นี่งานไม่ทำ ข้าวในหน้าสุกเต็มบิงทิ้งให้ยับอยากจะจับแล้วตีโดยไหว เพื่อต้องการที่ให้อิ่มน้ำ แล้วพวกมึงอย่าว่าใจดำถาดระยำเช่นนี้ แล้วกูจะตีตาย ไอ้ม่าหนุยไอ้ม่าเนยยังยืนนิ่ง เฮ้ยไรไว้ไรไว้ แม่มด่าใช่ไหมไม่แล้ว ขี้คลานจริงไอ้อุบาทชาติใช่ไหม ไอ้นู่นุยขี้คราน และไอ้นี่ไอ้สันดานควาย ด่ากูแล้ว นี่มึงชายกูสักทีชายที่ลูกอีมาเย็ดไอ้ตายห้อง กูบาดจัดเปรต อืม แล่ตาปีต้องไอ้มานุยมันด่าน้องแยว ไอ้ตัวไหนด่าเดี๋ยว ไอ้ตัวไหนด่าเดี๋ยว ไอ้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 หนูนุยไอ้หน้าเหมือนวัวนัง มัน ด่าใครมึงรู้ไหม ตั้มพ่อได้ มันตัวเท่าลูกมามึงรู้ไหมนี่คือใคร ควรแยกให้ถูกเลยเออ นี่คือเจ้านายสู้บอกให้รู้เนี่ยไอ้สู้นี่คือขี้ข้า โดยเฉพาะไอ้พอสู้ขี้ข้าขี้ข้าทางบ้าน จัดเร็วระยำบัดซบ เสียวันเร็วไม่ทำงานทำการทำไมได้กันอยู่ล่ะหืม แม่ไอ้ตัวเอ็ดนี่กันเข้ามาที่เข้ามาที่เข้ามาที่ มันเปรียเปรียกันนั่น จัดเร็วงานไม่ทำ เอาไว้ตายลำโพงเอาไว้ตายน้องเอาไว้ตายน้องลำโพงฮะเอาเอาเลยสุดที่รัก โอ้โหสุดที่รักเกียดแหม่ม เฮ้ยอนาคตเว้ย มึงรู้ไหมแล้วเศรษฐีปาดไม่กี่วันก็จะคลานอยู่แล้ว <laughs> ลำโพงนี่ได้กูอยู่แล้ว <laughs> อ่าใช่ไหมน้องลำโพงไอ้ ไม่โยปังพืชเจ้าคิกมงเพือง เชี่ยวแต่ห้องกู ทำบ้าบ้าให้ทำให้กูอากึ่งดาว <laughs> ให้ทองเป็นจริงกูเลยแต่ห้องไป อืม ว่าเปลือโมชูฮะเชียวังแล้วไม่ลงนะมันเหลืองมันปั่นปลื้อ อ่านี่ลูกเออ ลำเปาเออ อ่าคือคือว่า อ่าชาตินี้บอกตามจริงนะลูกนะลำเปา นะนี่ก็หมายความว่าใหญ่ฉันภรรยาของฉันนี่เพิ่งเกิดไม่ได้อ่าเจ็ดแปดวันเลยนี่ตากแดดตากลมเลือดเลือดมันจะตีเอาเห็นใจกันจะล้านเอออันนะ อันนั้นเป็นความจริงเลยล้านเออล้านลำเปา ก็เวลาเสียวันก่อนตาพอไอ้ลูกฉันจับขึ้นมาสักนิดพอไอ้ฉันจับสักนิดนะอืม แม่เอ้ยยังก็เวลาอยู่เลยเออหืม แม่เด้ ไอ้ที่ยุดมาแล้วมึงรู้ไหมทำไมกูคาดได้ได้ทักเท่าใด อืมมึงจำไว้นะวันนี้ถ้าโม่สู้ไม่ลงหน้าแล้วกูจัดการเอง ลงโทษอย่าว่ากูใจดำเออ จำไว้นะ สู้ไปสู้ลงหน้าทั้งหมดทั้งที่อาคนนี้ถ้าสู้ไม่ลง ต่อโผล่กูมารับรองเรากูตีลังลาย ไอ้ห่า ปาไว้ใจไม่เบื่อ อืมใจดำเหลือเกิน ไปนะโมทูลงหน้านะ ได้ยินไหมเออเอาละถึงปันปลื้อตาจะลงไปในหน้า ไอ้ตัวเอ็ดนู้นก็ลงกัน ว่าเพื่อไอ้นี่ ผมลงกันกับเออ ผมเชื่อว่าผมลงอืมไอ้ตัวนี้ไอ้ไอ้ไรเบา ว่าเพื่อเบา ลงหน้าไหม หน้าใครอ่ะ หน้าเราอะ เราเนย เราเนย เรา ว่าเพื่อมั้ย อ๋อ <laughs> หน้าเศรษฐีผานเขาด้วยเราลูกตาดเขาดิ มึงกับกูลูกตาดเขานี่หืม แม่มทำพอได้นอกแค่ว่าลำ ฮะสู้นะสู้ แม่มทำพอได้ ใช่โอ้ยได้มือมือ ไอ้ไอ้ ไอ้พี่ต่อยแล้ว ต่อยกูแล้ว ชาติเปรต คู่เห็นนะเพื่อนไม่ยอมสู้ แม่ม มันครอบหัวจะปรือ ไอ้พี่เอา น่าไปย่อบายย่อไม่ได้เอง ไอ้ต้องมันคนขี้ว่อมว่อมอยู่ปะนั้นนะปากกลาดอะไรตึงเที่ยงแล้วมันจะมันโตเคยกันแล้ว อืม กาไปมึงจะบอกอาเศรษฐีปันกัน นะว่าปันปรื้อกาตาอู้ยายจันนี่กำลังเดือดร้อนเพราะยายจันแกเกิดไหม อันก็ไปลงหน้าแดดเทียงเทียงปนีกันกัด ไม่ได้ไม่ได้นินติงเออเราต้องไปนั่นแหละถึงมาแบบแม้ว่าแดดจะร้อนปันปรื้อก็ต้องไปวันนี้อืมเพราะเศรษฐีมีคำสั่งมาเราเป็นทาสเขาเราอย่าดื้อเขาเลยมันจะเดือดร้อนทีหลัง แล้วเด้ยายจันเกิดไม่อ่านมาปรื้อไหม เกิดไม่กับไปผ่าแค้นแค้นไปแบบนั้นนะแล้วเด็กลาวอ่ะ ก็ป่าป่าปุ๊บปุ๊บเลยกลางหน้าเลย ตายคนว่าตายคนแล้วก็หวากันไปตายคนเมาก็ทำใจมันนะ เราต้องทำงานให้เขา ไปแต่ไหนมีไปบอกท่านเศรษฐีปันด้วยว่าอาจารย์ไปแล้วไปทำนาวันนี้ไปเก็บข้าวให้ ลาก่อน ก็ให้ต้องไปกับไปลำเปาแล้ว ให้เราไปทำไรก็อยู่ตรงไหนแล้วไหม อืมตอนนี้ต้องไปนะอ่าก็ต้องไปแล้ว อันนั้นเพราะมันจำเป็นเพราะว่าเราเป็นทาสเขาอืม ก็จัดการเลยอ่าน้องจัน อุ้มลูกเขานะ แล้วก็พาเปลพาอะไรก็พาไปไปพูกไว้ตายคนว่าเพื่อต้องการใจเด็กนอน ไอ้เหนื่อยก็ อ่าก็ควาวอ่าดูแลล้าน ผมควาวดูแลล้านเออ แล้วชื่อเพื่อนี่เวิร์ลูกเทินนี่ เออชื่อเพื่อวะ เราชื่อคนนี้ต้องชื่อไอ้มีบารมี อะไรต้องชื่อไอ้มีศักดิ์ศรี ชื่อไอ้น่ากลัว ชื่อไอ้น่ากลัวก็ชื่อไอ้ลูกซุน ไอ้ระเบิด เขาเฉยชุ่งชุ่งเฉยชุ่งชุ่งไอ้เฉยวันเอาแล้ว คนทำให้ทุกวันต้องเฉยยาวยาวไอ้รถควายไอ้ ปันนี้นะเน้นเทงเออเน้นเหนื่อยเออไอ้หนุ่ยเออ เรานี่เกิดในท้องในนา เด็กคนนี้อยู่แต่ในท้องในนาฉันเชื่อว่าเด็กชายปูหรือว่าลูกปูอืมไปตะลูกจัดการไอ้เหนื่อยไอ้หนุ่ยนะตอนเดียวพาลูกปูไปผูกเปลกับตายคนว่าไปไปพวกเราแค้นทำมาไหนก็ไม่นั้นก็จะลงโทษเราก็จะโบยตีเอา มาส่องตายใหญ่อุ้มลูกอ่อนมาตอนเที่ยง ตอนแดดเปรียงผูกเปลไว้ใต้ปรึกษา นางเอกกล่อมลูกชายนี่ตายเมาหน้าก็ข้างคาซ่องตายใหญ่ เมื่อตอนตะวันบ่ายลง ท่านผู้ชมที่เคารพครับ สวรรค์มีตาฟ้ามีเสียง คนทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว มนุษย์ไม่เห็นแต่เทวดาเขาเห็น การกระทำความดีอย่างคิดหวังผล หวังผลตอบแทนขอให้คิดว่าเมื่อเรากระทำความดีแล้ว มันทำให้จิตใจของเรามีความสุข นะฉากนี้ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่สถานทิศ อันเป็นที่สถิต ของดวงวิญญาณที่กายได้กระทำ นะความดีที่มีจิตบริสุทธิ์ เมื่อตายไปแล้วจิตวิญญาณจะได้ไปเกิดบนสวงสวรรค์ ตรงกันข้าม ถ้าเราทำความชั่วจิตจะไม่บริสุทธิ์จะไปเกิดในนรก ภาพนี้ก็คือพระอิศวร พระเจ้าแห่งสวงสวรรค์ มีหน้าที่ดูแลชาวโลกชาวมนุษย์ ขณะนี้อาสนะแข็งผิดปกติ จำเป็นจะต้องขี่โคสุภราช เพื่อตรวจตราดูแลชาวโลก ว่าเขากำลังวุ่นวายกันอยู่ที่ไหนมีปัญหาอะไร ท่านเห็นอะไรบ้างพี่น้องติดตามดูครับ